ที่ศูนย์การค้าฟิวเจอร์พาร์คและสเปลตำบลประชาธิปัตย์ อำเภอธัญบุรี จังหวัดปทุมธานี กรมประมงร่วมกับคณะแพทย์ศิริราชพยาบาล และศูนย์การค้าฟิวเจอร์พาร์ค ตลอดจนภาครัฐและเอกชน ร่วมกันจัดงาน วันประมงน้อมเกล้าครั้งที่ สามสิบสอง ระหว่างวันที่ หนึ่ง ถึงวันที่ สิบ กรกฎาคมนี้ ตั้งแต่เวลา สิบนาฬิกาถึง ยี่สิบนาฬิกา ในระเบียงพื้นที่กว่า เจ็ดพัน ตารางเมตร ทั่วทั้งชั้น จี ศูนย์การค้าฟิวเจอร์พาร์ค และสเปล เป็นพื้นที่ดินแดนของสัตว์น้ำสายมูเตลูตามศาสตร์แห่งความเชื่อและศรัทธา ภายใต้ธีม Aquatic of Luck ซึ่งได้เติมพลังชีวิตจากสัตว์น้ำกว่า หกสิบ สายพันธุ์ อลังการกับการประกวดปลาสวยงามที่ได้มาตรฐานที่สุดในประเทศไทย มากถึง เจ็ด ชนิด เจ็ดสิบสอง ประเภทกว่า หนึ่งพัน ตู้ และกิจกรรมความรู้ความสนุกมากมายตลอดจนนิทรรศการความรู้ทางด้านการแพทย์ รังสีวิทยา จากคุณหมอโรงพยาบาลศิริราช ด้านนายเฉลิมชัย สุวรรณรักษ์ อธิบดีกรมประมงกล่าวว่า งานวันประมงน้อมเกล้าครั้งที่ สามสิบสอง เป็นกิจกรรมที่จัดขึ้นโดยความร่วมมือกันระหว่างกรมประมง คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล ศูนย์การค้าฟิวเจอร์พาร์ค ตลอดจนหน่วยงานภาครัฐและเอกชนที่เกี่ยวข้อง โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อนำรายได้ทุนเกล้าถวายสมทบทุน มูลนิธิจุฬาภรณ์ และเป็นการส่งเสริมอนุรักษ์เผยแพร่ความรู้ทางวิชาการ เกี่ยวกับพันธุ์สัตว์น้ำและปลาสวยงาม และพันธุ์ไม้น้ำชนิดต่างๆให้กับประชาชน เกษตรกร และเป็นการยกระดับการจัดงานก้าวสู่สากล งานวันประมงน้อมเกล้าครั้งที่ สามสิบสอง จัดขึ้นตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ถึงวันที่ สิบ กรกฎาคมนี้ ตั้งแต่เวลา สิบนาฬิกาถึง ยี่สิบนาฬิกา ณ ศูนย์การค้าฟิวเจอร์พาร์ค ค่าบัตรผ่านประตูเพียง ยี่สิบบาท โดยรายได้ทั้งหมดในงานจะนำทุนเกล้าถวายสมทบทุน มูลนิธิจุฬาภรณ์
สัตว์น้ำก็ มีพลังของเขาเองที่จะ